สวัสดีครับผมนะ Jumboh Guitar Fire แล้วกันนะครับ มารีวิว BOSS นะครับ RC 300 แล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะวิธีการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นเลยแล้วกันนะครับผมนะวิธีการอัด loop แล้วกันนะครับนะ คือมันจะมี หลักๆที่ผมใช้นะครับจะมีอยู่ 2 วิธีคือจะให้มันตาม tempo ก็ได้ หรือว่าจะให้มันเป็น auto ก็ได้นะครับ อ่ะ นะครับก็วิธีแรกเอาแบบที่ผมเข้าใจง่ายๆเลยเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะงงนะครับวิธีการอ่านก็คือกดนี่ครับ C นะครับ CR นะครับนะ RCE ก็คืออัดนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 วิธีคืออัดเป็นแบบ auto นี่ครับ เป็นแบบ auto ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกดอัดแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะประมวลผลให้คุณเลยนะครับ นะเป็น นี่ครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นค่าเขาเรียกว่าค่า tap tempo ของมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากได้ tap tempo เดิมเหมือนกันนะครับ อยากจะให้มันเป็น auto ก็กด stop ค้างไว้ก่อน กดลบมันสถานะมันก็คือไอ้ status ตรงไฟเขียวนี่คือสถานะ ถ้าเกิดว่ามันมี track อัดอยู่นะครับมันก็จะขึ้นไฟเขียวแต่ถ้ามันเป็น track ว่างก็จะขึ้นเป็น status นะครับวิธีการก็คือให้คุณเนี่ยครับเข้ามาทางนี้นะครับกด edit ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นหน้านี้ก่อนนะครับเป็น loop เป็นอะไรเงี้ย ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกเอา จะเป็นฟรีก็ได้ลองเล่นดูนะครับ ฟรีก็น่าจะแบบว่า ฟรีไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมตั้งเป็นแบบ auto นะครับ auto ก็หมายถึงว่าอะไรคือเวลาเราอัดไปเนี่ยอัด นานมากๆนานจนแบบเป็นเพลงเลยก็ดังได้แล้วก็ กด นะครับ อัดแล้วก็กด play นะครับมันก็จะ auto ให้เลยประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เป็นแบบ เป็นห้องเป็นบาร์สมมติว่าสี่ห้องนะครับอันนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นห้อง นะครับ tempo เท่าไหร่นะครับคุณก็นี่เลยครับ tempo มันก็สามารถ tap ได้ตึกตึกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ พอ tap เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีเสียงกลองขึ้นมานะครับเอาไว้ให้คุณเล่นกับกลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับเสียง backing track สามารถจะเลือกได้ด้วยนะครับเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยเลือก กลองเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้หมด นะครับแต่ถ้าคุณไม่เอากลองคุณก็กดปิดไปแค่นั้นเองครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนะแต่ตั้งเป็น auto ก็ได้นะครับอันนี้คือผมอัด ให้ผมดูเองด้วยนะ <laughs> คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจนะแต่ว่า โหนานมากมันไม่มีใครบอกภาษาไทยเนี่ยนะครับ ใน YouTube ไม่มีใครทำเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครบอกแบบนี้ด้วยคือมันงงมากๆครับนะ Jumboh Guitar Fire ก็คือพยายามจะซื้อมาแล้วก็ จะเล่น นะครับให้มันแบบว่า ได้ดีที่สุดนะครับ ก็เล่นจนได้เอาจนได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้เวลาเราจะอัดนะครับในอัดเป็น auto อัดปุ๊บนี่ครับมันก็จะขึ้นสีแดงเวลาเราจะหยุดก็กดปึ๊บ นะ play มันก็จะเป็น auto ให้เลยนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ stop แค่นั้นเองครับ track 2ก็เหมือนกันนะครับ track 2เรามาดูนะครับว่ามันเป็น auto หรือเปล่านะเป็น auto อยู่นะครับแล้วก็กดอัดปุ๊บอัดให้มันเข้ากับ track แรกนะสมมุติว่าคุณเปิด track แรกไว้ play track แรก แล้วก็ track 2ก็กดอัดต่อไปนะครับมันก็จะขึ้นสีแดงอัดต่อกันเลยนะครับ นะพอมันครบ loop มันปุ๊บมันก็จะขึ้น play ละ อยากให้กดออกนะครับ loop 3ก็เหมือนกันนะครับ3ดูซิเป็น auto ไหม auto นะครับ ก็กดปุ๊บมันก็จะอัดของมัน มันขึ้น2อันไม่เป็นไรคือมัน double มันกำลังอัดอยู่ พอมันครบ loop มันนะครับเดี๋ยวมันก็จะ หยุดของมันเองครับ ปึ๊บมันก็ play แล้วตอนนี้มัน play 3อันแล้วตอนนี้ เวลาคุณจะหยุดอันใดสมมติว่าคุณเอาอันแรกเป็น main เป็นคอร์ดนะครับคุณจะหยุดโซโล่หยุด rhythm อะไรเงี้ยนะครับมันก็กด stop ได้เลยอะไรอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือวิธีการอัดนะครับตอนแรกเนี่ยผมงงมากๆเลยงงกับการใช้งานของมันมากในตอนแรกเนี่ยมันจะ fix ให้เราเลยนะครับเนี่ยเวลาเรามากดตรงนี้นะครับแล้วกด stop ก่อนนะครับ เนี่ยเวลามากดอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมมันหมุนแล้วมันหมุนไม่ไปนะครับเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันหมุนไอ้พวก ห้องพวก tab อะไรเงี้ยหมุนไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอัดอยู่ และมันมีข้อมูลอยู่เพราะฉะนั้นต้องทำข้อมูลให้ว่าง เดี๋ยวผมทำอันที่2เลยกดที่ stop ค้างไว้ กด stop ค้างเห็นไหมพอ stop ค้างมันพอมันว่างปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น auto เห็นไหมหรือเป็นฟรี นะครับโอ้โหคือโคตรงงอ่ะนะ คือมันไม่มีบอกเป็นภาษาไทยอ่ะใน YouTube นะครับ อันนี้คือ <laughs> กว่าจะหาเจอนะครับโอ้โห มันก็ไม่ง่ายนะกว่าจะหาเจอ นะครับแต่มันก็หาเจอแล้วนะครับ นี่เลยเห็นไหม อดหลับอดนอนเลยเนี่ยตัวนี้นะครับคือมาอยู่กับผมนานแล้วแต่ว่า ตอนแรกผมงงไงคือมันไม่มีบอกเลยนะครับมันงงมากๆนะครับตอนนี้ก็ เล่นได้แล้วออกงานได้เลย ส่วนเรื่องความดังก็นี่เลยครับปรับเอานะครับนี่ ตรงนี้ได้เลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ว่าจะเอาความดัง track นี้เท่าไหร่ track ประสานดังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถจะ save ไว้ เป็นเพลงก็ได้ หรือเราจะอัดไว้นะครับ มันมีโอ้โหกี่โปรแกรมมันเนี่ยเราลองเปิดดูนะ โอ้โหเยอะมากนะครับ เอาตั้งแต่1เลยนะ มีทั้งหมด 99 โปรแกรม โอ้โห แม่เจ้า เยอะมาก ครับ นี่ครับ ผมก็ ลองเล่นดูเนาะ ประมาณนี้ พอเราเซฟปุ๊บเนี่ย พอเรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น loop นะครับ ที่เราเซฟไว้ เมื่อกี้เซฟไว้เลขอะไรแล้วลืมแล้วเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะขอออกก่อน น่าจะ 13นะเวลาถ้าเราเซฟไว้เราก็ต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ มันก็จะมี status บอกแล้วก็ play ได้เลยเห็นไหม โดยที่เราไม่ต้องไปอัดใหม่ สมมติว่าเราจะเอาไปแข่งประกวดหรืออะไรพวกนี้ไปเล่นบนเวทีอย่างเงี้ย คุณอัดไว้เนี่ย สมมติคุณอัดไว้ที่บ้านเนี่ย คุณเอาไปเปิดบนเวทีได้เลย เพราะมันเป็น memory เห็นไหม มันเล่นได้เลย ตึ้ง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 อะไรก็ว่าไปเนี่ย คุณไม่ต้องเสียเวลาไปอัดใหม่ เห็นไหม เนี่ยนี่คือข้อดีของมันเลย อัดไว้ได้ แล้วก็สามารถเปิดได้เลยอ่ะเปิดพร้อมกันยังได้เลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย พอดีผมเสียบหูฟังอยู่นะครับ ผมเสียบหูฟังมันก็เลยเสียง อยู่ในหูฟังเนี่ยเห็นไหมมันเล่นพร้อมกัน3 track เลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีการต่อคู่สวิตช์อะไรพวกนี้ได้อีกนะแต่ว่า ผมยังไม่ได้เอามาเชื่อมต่อเอาแค่นี้ก็งงแล้ว <laughs> อ่ะกด stop ได้เลยนะ หรือว่าจะอัดแบบ double ไปอีกได้นะ เนี่ยคุณก็กดไป double แล้วคุณก็อัดไปอีกลายนึง แบบนี้ก็ได้ พอคุณพอใจคุณกด play นี่ก็เหมือนกัน กด play แล้วก็อัดไปอีกได้ อย่างเงี้ยโอ้โหรวมกันเป็น6 track ใช่ไหมอันนี้ไอ้โอ้โหมันเพียบอะ คืออัดได้เยอะมากแล้วก็มีไมค์นะครับ มีเบสมีอะไรอู้ เยอะมาก ครับ คุ้มตัวนี้นะครับมี aux in นะเอาเพลงเนี่ยมาเข้าในนี้ได้อีก โอ้โหคือแบบ เป็น loop station จริงๆนะครับ สมกับ เป็น loop จริงๆนะครับส่วนการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ผมก็นี่เลยนะครับ อันนี้นะครับ ในคลิปเขาบอกว่าให้ตั้งเป็น อัดแอดแล้วก็ play นะครับ ประมาณนี้ อันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ชอบตรงที่มันแบบว่ามันอัดแล้วมันก็ เซฟได้ สมมุติว่าเราจะอัดเป็นสตูที่บ้านเราถูกไหมอัดลำโพงที่บ้านเรา ไปถึงหน้างานคุณเปิดเล่นได้เลย ดีเลยนะครับ ดีเลย อ่ะ การใช้งานคร่าวๆประมาณนี้ครับ